สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์จากเพจลงกลึงมานิตย์จักรกลครับ วันนี้พามาดูงานติดตั้งนะครับ แล้วก็เทรนนิ่งการใช้งานนะครับ แบบหล่อเสารั้วลวดหนาม สามนิ้ว สิบห้า รางยาว หก เมตรนะครับ ก็ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเริ่มทำการสาธิตนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเป็นลำดับขั้นตอนนะครับ ครับ ติดตามกันเลยครับ นี่นะครับก็คือแบบหล่อของเรานะครับ ที่มาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เริ่มแรกเดี๋ยวผมจะพามาตรวจดูอะไหล่ก่อนนะครับ ว่าที่เรามาส่งมอบเนี่ยมีอะไหล่อะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็คืออะไหล่ที่ใช้กับแบบนะครับ อ่า เริ่มตัวแรกก็คือตัวกั้นนะครับ ตัวกั้นหัวเสานะครับ ไว้กั้นระดับความยาวเสานะครับ อ่า ตัวกั้นนี้จะมีความหนา สามจุดห้า เซนนะครับ เป็นลักษณะเป็นกล่อง แล้วก็มีรูไว้ร้อยลวด PCwire นะครับ ลักษณะการใช้งานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า เราปรับระดับความยาวเสาได้นะครับ จะทำสั้นทำยาวนะครับ อันนี้คือในเรื่องของตัวกั้น ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเหล็กกล่อง อ่า ไว้ใช้เหล็กคาดตัวกั้นนะครับ นี่จะไปใส่ตรงนี้นะครับ เป็นล็อกแนวตำแหน่งตัวกั้นนะครับ ให้เป็นระยะเดียวกันนะครับ อ่า เพราะว่าทำไมต้องใช้เป็นเหล็กกล่องนี้นะครับ นี่ มันจะล็อกตัวกั้นได้อย่างนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นเหล็กเสียบรูร้อยลวดหนามนะครับ จะไว้เสียบรูร้อยลวดหนามนะครับ นี่ครับ เสียบครั้งเดียวนะครับ ได้สิบห้ารางเลยนะครับ ตลอดแนว เสาที่ผลิตทุกต้นจะได้ยาวเท่ากันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเพจยกหัวเสานะครับ ผมเคยทำวิดีโออธิบายการใช้งานไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัว Advance เพิ่มเติมนะครับ เป็นตัวกั้นหัวแหลม ผมทำมาให้ลูกค้าได้ทดลองใช้ด้วยนะครับ อันนี้จะมีรูร้อยลวดหนามนะครับ สองรูสี่รูแล้วแต่เลือกนะครับ ต่อมานี่ก็ไว้ใช้แบบตัดลวด PCwire นะครับ ไว้ตัดลวดตัวเปล่านะครับ เมื่อเกิดเหตุอุบัติเหตุนะครับ เดี๋ยวจะมีการทำงานให้ดู ตัวนี้กิฟไว้ เอ่อ ไว้ใช้ตอกกิฟล็อกนะครับ เมื่อกิฟล็อกตัดลวดแล้วมันแน่นมากนะครับ อ่า ต่อมาก็จะเป็นคานเขย่านะครับ ไว้ใช้เขย่าแบบนะครับ ตัวนี้จะมีขาจับของมัน และสุดท้ายครับ ก็คือเครื่องดึงลวด ตัวนี้เป็นไฟแบบ single phase นะครับ เสียบปลั๊กนะครับ มีให้เลือกได้ทั้งสามเฟสแล้วก็ เอ่อ single phase และเสียบปลั๊กอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะง่ายในการทำงานนะครับ ไปเสียบหน้างานที่ไหนก็ได้นะครับ ตัวกระบอกดึงลวดเป็นระยะชัก สิบสอง เซนนะครับ ดึงแบบยาวสูงสุดได้ สิบห้า เมตร โอเค อะไรคร่าวๆก็มีโดยประมาณนี้ มาดูที่ตัวแบบหล่อนะครับ ตัวนี้เป็นเสารั้ว สาม นิ้ว สิบห้า รางยาว หก เมตรนะทำครั้งหนึ่งนะครับ ผลิตเสารั้ว สาม นิ้ว สอง เมตร ได้ครั้งละ สี่สิบห้า ต้นนะครับ สามารถปรับระดับความยาวเสาได้นะครับ เมตรห้าสิบ สอง เมตร สอง เมตรห้าสิบ สาม เมตรนะครับ สามารถปรับระดับความยาวเองได้เลย ขั้นตอนแรกนะครับ คือทำความสะอาดรางนะครับ เนี่ยนะครับ แต่เนื่องจากได้รางตรงนี้เป็นรางใหม่นะครับ แบบใหม่นะครับ ก็ทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นแล้วนะและขั้นตอนที่สองก็คือทาน้ำมันที่ตัวแบบนะครับ อาจจะใช้ ทาก็ได้พ่นก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับน้ำมันที่ใช้ได้เนี่ยผมมี สามแบบที่แนะนำนะครับก็คือขี้โลนะครับ แล้วก็ดีเซลแล้วก็น้ำมันทาแบบโดยตรงนะครับ แล้วแต่ความสะดวกครับเพราะว่าตัวเสารั้วหนามนี่เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องพื้นผิวมากนะครับขั้นตอนที่สามเราจะใส่ตัวกั้นหัวเสาทีนี้เราต้องกำหนดก่อนว่าเราจะทำเสาที่ความยาวเท่าไหร่ถ้าอย่างวันนี้พี่บอกทำสองเมตรเรากั้นเป็นสามช่องหนึ่ง สอง สาม เพราะงั้นจะมีตัวกั้นสองแนวรางหนึ่งเนี่ยเราใส่สองแนวทีนี้ เมื่อเราเรารู้ตำแหน่งตัวกั้นแล้วทีนี้เราจะร้อยลวด แต่เทคนิคร้อยลวดเนี่ยผมแนะนำให้ง่ายๆความจริงพี่ไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้แต่วันนี้ผมทำให้เข้าใจก่อน เราจะร้อยลวดเนี่ยเราร้อยให้ง่ายๆเนี่ยแล้วก็ รู้ว่าช่องหนึ่งใช้สองอันใช่ไหมแล้วก็มาไว้ตรงนี้ อ่าแล้วก็ลวดเสียบสองอันแล้วค่อยลากไปกระจายเอา นะครับจะไวกว่า นะฮะเมื่อกี้แต่ผมนำนี้เพื่อให้เข้าใจตั้งแต่แรกว่าต้องเรียงลำดับยังไง ทีนี้เมื่อร้อยลวด PCY ครบหมดแล้วนะครับ นี่ลักษณะเป็นอย่างนี้ เราก็มาจัดตำแหน่งตัวกั้นนะครับให้อยู่ในระยะความยาวเสาที่เราต้องการนะครับอย่างตอนนี้เราทำสองเมตรนะครับ ก็จะแบ่งเป็นหนึ่งช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สามนะครับ โดยที่ว่าอย่างที่แจ้งไปแล้วว่าให้นับตรงนี้นะครับรูที่ผมมาร์กไว้ให้เนี่ย นะครับสังเกตง่ายตรงขาโต๊ะนั่นครับ อ่าโอเคอันนี้ช่องนี้พี่เอาเหล็กกล่องมาเลยครับเอาเหล็กกล่องมาเลย เราจะคาดตัวกั้นนะครับ ทีนี้ตอนใส่น็อตพี่เอาตัวเมียขึ้นหงายขึ้นนะเพราะว่ามอเตอร์สั่นมันเขย่าแรงใช่ไหมครับ ถ้าอยู่ข้างล่างเดี๋ยวมันน็อตหล่นหมดหลุดหมด อ๋อไม่ใช่พี่อย่างนั้นอย่างนั้นเอาเอาออกมาก่อนเอาออกมาก่อนเอาน็อตออกมาก่อน อ่า ร้อยขึ้นมาร้อยขึ้นมา อันนี้อาจจะไม่ต้องขันแน่นมากก็ได้เอาแค่ตึงๆมือเพราะว่า เอ่อเรามันไม่ได้ไปรับแรงอะไรเดี๋ยวตอนดึงลวดใช่ไหมครับลวดมันจะกดตัวกั้นให้อยู่กับแบบเองนะครับ เราแค่ไว้ให้อยู่เป็นแนวเดียวกัน ทีนี้ผมจะเสริมฝั่งนี้เราไม่ซีเรียสมากที่ว่าจะต้องเสมอกัน สาเหตุที่ว่าไม่ต้องซีเรียสมากเพราะว่าปลายปากกระบอกเนี่ยมันมีบ่าอยู่เดี๋ยวดึงฝั่งนี้ยังไงมันเสมอกันแน่นอน เฉพาะฝั่งนู้นที่ว่าซีเรียสที่จะเสมอ อย่างเงี้ยไม่เป็นไรปล่อยผ่านได้ เดี๋ยวตอนดึงมันเท่ากันหมด เมื่อใส่กิ๊บล็อกเสร็จเนี่ยณตอนเนี้ย เราแบบมีปัญหาอะไรเนี่ยเรายังแก้ไขได้อยู่ ถ้าเราดึงลวดแล้วเราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วมันยากแล้วการที่จะแก้ไขเมื่อดึงลวดไปแล้วคือตัดลวดทิ้งมันเปลืองต้นทุน แต่ตอนเนี้ยจะรื้อจะถอด ใส่เรามาเช็คดูหนึ่งใส่ลวดไขว้ไหม อะไรเงี้ยโอเคมีลวดที่หักงอไหมนะฮะเราดูด้วยสายตาเราเราเห็นนะครับสองกิ๊บล็อกนี่ใส่สมบูรณ์ไหมอ่าฝั่งนี้เช็คแล้วฝั่งนี้ตอนนี้มันลวดมันขยงขยับไปขยับมาฝั่งนู้นมันหลุดไหมอ่าเราเดินเช็คดูก่อน นะครับเพราะเดี๋ยวดึงแล้วเราแก้อะไรไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ยลวดไม่ไขว้กันนะโอเค ฝั่งนี้ไม่มีหลวมไม่มีหลุด ปลายลวดโผล่ระดับนี้ถ้าโผล่สั้นกว่านี้อันตรายว่าเวลาตอนดึงเนี่ยโดนดูดเข้าไปนิดนึง ปลายลวดจะไม่โผล่ อ่ะโอเคเมื่อเราตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วทีนี้เราดึงได้แล้ว นะครับ สาธิตการตัดลวดตัวเปล่านะครับด้านนี้จะเป็นด้านที่เราตัดนะครับเออทีนี้ผมเสริมนิดนึงนะครับเราตัดตรงนี้ สาเหตุที่ตัดตรงนี้เพราะว่า ถ้าเราตัดฝั่งนี้ปุ๊บ ตรงนี้ไม่มีอะไรคุม ฟาดขึ้นแต่ตรงนี้มีตรงนี้คุมนะครับมันจะไม่ฟาดขึ้นแน่นอนมันจะบังคับไปทางนู้น นะครับ อ่า ตัดตัวตัวเปล่าเดี๋ยวเราจะมา อ่าจะดูว่าแรงถีบนะครับจะไปทางนู้นนะครับว่า การทำแรงกระทำมันจะเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับก็จะไปใช้เป็นแป๊บตันนะครับคุมกิฟไว้กันกิฟหลุดเฮ้ยเดี๋ยวกูต้องให้สัญญาณนายเพิ่งตัดนะ โอเค สาธิตการตัดลวดตัวเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูอันความรุนแรงนะครับที่ลวดจะกระทำนะครับโอเคตัดเลย สองเส้นล่างแล้วเว้ย โอเคเป็นไงฮะ แรงไหมฮะ ถ้าเป็นคนนี้ทะลุแน่นอน นะครับ โอเค ลวดเส้นนี้สั้นแล้วใช้ไม่ได้แล้วต้องใช้เส้นใหม่นะครับ เพราะงั้น ถ้ามันหลุดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหใครโดนมาเนี่ยซวยชิบหายเลย ต้องลูดออกอีก <laughs> นะเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวหาบังเกอร์เรามาเป็นแนวไว้นะครับ แล้วเราเดินอ้อมบังเกอร์เราไม่เดินผ่านนะครับ แต่เครื่องอ่ะมันทำมาให้ปลอดภัยอยู่แล้วมันคุมแรงดันมานู่นมันนี่นะครับเออ เมื่อดึงลวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะใส่เหล็กเสียบรูร้อยต้นหนามนี่นะฮะคืออย่างนี้ ครับ ใส่อันนึงนะครับทะลุสิบห้ารางเลยนะครับ รูเท่ากันแน่นอน พี่เอามาโยนพาดไว้ข้างบนเลยแล้วค่อยใส่ ไว้ดี นี่นะครับขั้นตอนการโหลด เอ่อปูนเข้าที่ตัวแบบนะครับเราใช้ปูนสเต็งสามร้อยยี่สิบขึ้นไปนะครับและส่วนสลัมเนี่ยเราเน้นเหนียวเหนียวข้นๆเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องกลัวให้ปูนว่าปูนมันจะไม่ลงแบบนะครับเดี๋ยวเรามีมอเตอร์เขย่านะครับคือตัวนี้นะครับ คอยเขย่าแบบอยู่แล้วนะครับ จะเหนียวจะข้นขนาดไหนครับเดี๋ยวเราเขย่าลงแบบหมดเลยครับ ตัวแบบตัวนี้นะครับใช้ปูนโดยประมาณครึ่งคิวนะครับแบ่งเป็นสามช่องด้วยกันนะครับ เมื่อโหลดคอนกรีตเต็มตัวแบบแล้วนะครับเราจะเปิดมอเตอร์เขย่านะครับเพื่อให้ปูนลงตัวแบบ ครับเปิดปุ๊บ ครับปูนก็ลงกระจายนะครับและสังเกตนะครับเนี่ยพี่สังเกตฟองอากาศนะ อ่ามันจะไล่ฟองอากาศออกขึ้นมานะครับ ความรุนแรงของตัวมอเตอร์เขย่านะครับแรงมาก เปิดโดยประมาณนาทีกว่าๆก็พอแล้ว เนี่ยถ้ามันจะหลุดเนี่ยมันหลุดตอนเขย่าได้ไหม ลวดละ มันแรงนะอ่า เนี่ยฟองอากาศมันจะขึ้นหมดเลยนะครับ เพราะงั้นปูนพี่สลัมเหนียวแค่ไหนเนี่ยมันก็ลงแน่นอนนะครับถ้าพี่เอาเหลวมาเนี่ยวันเดียวมันจะไม่แห้ง เราจำเป็นต้องแต่งผิวปูนให้มันเห็นสัน ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะเป็นแพรและเชื่อมกันสิ่งที่เกิดคือหนึ่งเอาเสาออกยากแล้วเสาจะหักสองขอบเสาจะไม่คม เพราะมันจะเป็นเหมือนเศษเศษแผ่นปูน นะครับเดี๋ยวพี่ต้องขัดให้มันเห็นสันร่องเลย นะครับ โอเค พี่ไอที่มันเหลือโยกมาฝั่งนี้เลย นะครับ เอาตอนนี้มอเตอร์เขย่าพอแล้วเอาออกเลยก็ได้ไม่เกะกะเลื่อนมาฝั่งนี้หรือเลื่อนไปตรงนู้นก็ได้ เมื่อเราโหลดปูนเสร็จแล้วเขย่าเสร็จแล้วนะครับเราก็ขัดผิวนะครับให้มันเรียบเนียนสวยงาม นะครับข้อสำคัญต้องให้เห็นสันร่องตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูว่าเรา ซีเรียสไหมที่ว่าผิวทั้งสี่ด้านจะต้องเป็นมันนะครับเพราะสามด้านเนี่ยที่อยู่ในรางเนี่ยเอ่อเรียบเนียนอยู่แล้วแต่ด้านบนเนี่ยอันนี้แล้วแต่ผู้ผลิตนะครับ อ่าบางคนจะปล่อยเป็นสากๆก็ได้นะครับบางคนจะขัดเรียบเลยก็ก็ก็ดี นะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับแล้วแต่ อ่าขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ตอนนี้ก็เทปูนมาได้สามช่องแล้วนะครับช่องที่สามกำลังเทนะครับ ดีรถ โม่ ทางไม่เอ่อท่อไม่ถึงนะครับ เอ่อเรามาดูที่ช่องแรกก่อนนะครับ นะครับเมื่อเราโหลดปูนเอ่อเต็มแบบแล้วนะครับ เราจะทำคือหนึ่งเปิดมอเตอร์เขย่านะครับเพื่อให้อ่าปูนเนี่ย แน่นนะครับลงมาที่ตัวแบบหมดนะครับสังเกตนะครับปุ่มเนี่ยนะครับ นี่คือฟองอากาศที่ผุดขึ้นมานะครับเกิดจากที่เราใช้ตัวมอเตอร์เขย่านะครับ เขย่าแบบนะครับฟองอากาศที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะไล่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะขัดผิวนะครับเพื่อให้เห็นสันขอบนะครับ สาเหตุที่ทำนะครับหนึ่งไม่ให้ปูนเชื่อมเป็นแพรเดียวกันนะครับไม่งั้นเวลาเอาเสาออกจะเอาเสาออกยากนะครับ อ่าสองก็คือ จะให้ขอบเสาเนี่ยคมนะครับจะได้สวยงามนะครับถ้าปูเป็นแพรเนี่ย ขอบเสาเนี่ยจะเป็นเหมือนแผ่นๆนะครับแล้วก็เป็นขอบแตกๆก็จะไม่สวยงามนะครับ เนี่ยนะครับตัวนี้ก็ช่องที่สองก็ โหลดเสมอแล้วนะครับเขย่าแล้วนะครับช่างก็ขัด เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยนะครับก็ ใช้เกียงขัดแต่งอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นอยู่ซีเรียสความสวยงามครับว่าอยากจะได้ผิวเรียบทั้งสี่ด้านเลยไหมนะครับแต่บางคนบอกด้านนี้โอเคเอาแค่พอดูได้หยาบๆพอนะครับแต่บางคนเอาขัดมันเลย นะครับแล้วแต่ผู้ผลิตนะครับ ส่วนช่องที่สามนี่นะครับกำลัง โหลดอยู่นะครับ เน้นสลัมที่เหนียวเลยนะครับเพราะว่าเรามีมอเตอร์เขย่าอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวปูนจะไม่ลงแบบนะครับ คือเราใช้สลับที่เหนียวเนี่ยเราต้องการให้ปูนมันแห้งไวๆนะครับบางคนอาจจะย้อนมาว่าเออเราใช้น้ำยาเร่งก็ได้ก็เหมือนกันครับไม่แตกต่างนะครับแต่ การที่ปูนแห้งเร็วไปเนี่ยเท่าที่ลูกค้าผมเจอมาก็คือหนึ่งเอ่อ ปูนแตกลายงาก็มีนะครับ แห้งเร็วจัด นะครับ โอเค เมื่อเราเทปูนเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำสามอย่างนะครับ หนึ่งนะครับ อ่า เช็คสันร่องตรงนี้นะครับ ขัดผิวให้เรียบให้สวยงามนะครับ สองนะครับ เช็คตัวกั้นนะครับ ว่ามีน้ำปูน เข้าไปไหม นะครับ อ่า ถ้ามีน้ำปูนเข้าไปในตัวกั้นเนี่ย ช่องล่างเนี่ยมัน มันจะตัดลวดไม่ได้ มีไหม อ่า มีแต่เห็นลวด มีแต่เราเห็นลวดเส้นล่างนะครับ เพราะงั้นก็ถือว่าโอเค เราก็ตัดได้ แต่ แต่ทิ้ง แต่ทิ้งไว้อีกชั่วโมงนึงมันอาจ มันอาจจะเขาเรียกอะไร มันอาจจะลงมาอีก ใช่ไหมครับ ก็อาจจะต้องมาดูเรื่อยๆ เพราะเราเปิดไว้อย่างนี้เลยก็ได้ ไม่ต้องปิดแล้ว นะครับ อ่า ทีนี้แล้วก็หนึ่งชั่วโมงก็คือมาชักตรงนี้ออก อาจจะมาควงทิ้งไว้บ้าง นะ ชักรูรอยลวดหนามออก นะครับ ตอนนี้ก็ส่งมอบงานเรียบร้อยแล้วครับ เทรนนิ่งการใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูความเรียบร้อยกันอีกทีนะครับ ตอนนี้เทปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำต่อนะครับ ก็คือเอ่ออันเนี้ยเราขัดสันเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็ครูตัวกั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าลวดเส้นล่างโผล่นะครับ อีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ เรามาชักเหล็กเสียบรูรอยลวดหนามออกนะครับ ถ้าลืมนี้นะครับ จะต้องอ่าแยกปูนทิ้งเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเทคปูนไว้อีกยี่สิบชั่วโมงนะครับ ค่อยมาตัดลวดนะครับ การตัดลวดนะครับ ก็เหมือนเดิมที่แนะนำนะครับ สี่ตำแหน่งด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เราตัดตำแหน่ง ตัดตำแหน่งที่สองและที่สามก่อนนะครับ เพื่อเป็นการลดทอนแรง ดึงลวดให้เบาลงนะครับ หัวเสาจะได้ไม่แตกนะครับ แล้วค่อยตัดตำแหน่งที่หนึ่งกับที่สี่นะครับ หลังจากนั้นก็เอาชิ้นงานออกนะครับ ซึ่งผมมีขั้นตอนการเอาเสาออกแล้วในวิดีโออื่นนะครับ ก็ลองติดตามดูครับผม ก็สุดท้ายฝากกันด้วยนะครับสำหรับเพจโรงกลึงมานิตย์จักรกลครับ แบบหล่อคอนกรีตอัดแรงนะครับ ตัวนี้นะครับเสารั้วลวดหนามนะครับสามนิ้วสิบห้ารางยาวหกเมตรนะครับ สนใจนะครับเทคนิคการผลิตนะครับขั้นตอนการทำงานนะครับ ก็ดูในเพจ YouTube Facebook TikTok นะครับ